สวัสดีครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่ The Hay บางบอนนะครับผม ก็จะเป็นสถานที่เลี้ยงม้านะแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับผมสำหรับคนรักม้าโดยเฉพาะ ที่นี่ก็จะมีให้ฝึกขี่ม้าด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับผม Let's go นี่เป็นม้าแคระน่ารักมาก มีหลายตัวเลยนะครับ ตัวใหญ่มาก สูงกว่าหัวพี่หมออีก สูงกว่าผมเยอะเลยอ่ะ นี่สมาชิกของเราประมาณสิบกว่าคนได้นะวันนี้คุณหมอ อันนี้กำลังเตรียมยาบำรุงไปฉีดนะครับ เพราะว่าป้อนยาถ่ายพยาธินะ วันนี้ก็เป็นภารกิจของเรานะครับ อันนี้หมออันกับหมอบีกำลังเตรียมยาอยู่
ขุดคลังไปแค่คาโรโซกับเฟอร์คอปใช่ป่ะคะ
ใช่
ให้ทำตรงไหน อ่า วัดขุนคลังค่ะ
สุดยอด ยาอะไรครับคุณหมอ
ไว้ตาเด็กค่ะ
ไวตาเด็ก นี้เราก็มาช่วยพี่หมอเอ็กซเรย์ม้าเพราะว่ามีอาการขาเจ็บครับตัวนี้ นี่เราอยู่กับปอม นี่เป็นอุปกรณ์เอ็กซเรย์แบบพกพานะ
ขาม้ามันวางยังไงเครื่องอ่ะเราตามขามัน
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าลอกก็เก้าสิบองศา
ค่ะ
อันนี้อนาคินขาเจ็บเหมือนกัน
เดี๋ยวลองลองวิ่งดูก่อนแหละอันนี้มันเอ็นชัดๆดูของอ่ะ
พี่หมอก็เลยจะทดสอบ ด้วยการพาไปวิ่งนะเขาเรียกว่าตีวงนะครับ อันนี้ลองเช็คข้อสะโพกนะ
นิดเดียวนิด
แล้วก็คลำเอ็นบริเวณข้อเฟสล็อก โอเค ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะ มาพักกินน้ำก่อน อันนี้โค้กซีโร่ บวกน้ำเปล่า ยอดทั้งหมดก็ หกสิบเจ็ด บาทนะครับผม บรรยากาศดีใช้ได้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในของ The Hay ก็สนุกมากๆกิจกรรมวันนี้ได้ความรู้หลายอย่างเลย แล้วก็ได้เจอม้าหลายๆประเภทเลยครับผม
เหนื่อยมาก ภารกิจเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนมาแม่จะทุลักทุเลนิดหน่อยรถเยอะมาก แต่ก็คุ้มค่าที่ได้มาฝึกค่ะ
โอเคเดี๋ยวภารกิจต่อไปเราก็ไปกินข้าวกันนะครับ เจอกันที่ร้านนะครับหิวมากตอนนี้
แต่น็อกเลยนะ
โอเค ตอนนี้เราก็มากินข้าวกัน มาลองดู ในเย็นตาโฟของผมนะ เดี๋ยวชิมก่อน เป็นไงมั่งรีวิวหน่อย
ร้อน เย็นก็ได้
มีประโยชน์เยอะ
อร่อย อร่อย
ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวขี่ม้า หรือว่ามาคาเฟ่ชิคๆ ก็แนะนำที่นี่เลยนะ The Hay บางบอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ทริปหน้า สำหรับทริปนี้ขอกล่าวคำว่า บายบาย